ฟุตบอลชายปราบมาเลเซียแชมป์กีฬาม.อาเซียนสมัยที่ 17 ฟุตซอลไม่พลาดถล่มเวียดนาม 5-1 ซิวเหรียญทอง ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ 20 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเข้าสู่การแข่งขันในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ไฮไลท์อยู่ที่ฟุตบอลชายรอบชิงชนะเลิศครับ ทีมแข้งไทยในเสื้อสีน้ำเงินครับสามารถเอาชนะมาเลเซียได้ 2-1 คว้าแชมป์ม.อาเซียนสมัยที่ 17 ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยเกมนัดนี้ไทยแชมป์เก่า 16 สมัยต้องมาเจอกับมาเลเซียในเสื้อสีดำนี่นะครับชุดสีดำเสมอกันมา 2-2 ในรอบแรกครับเกมนี้ไทยขึ้นนำ 1-0 ครับ นาทีที่ 22 ครับจากกันตินันจันตรีมูลครับที่พาบอลหลุดแนวรับเข้าไปยิงโล่งๆครับ 1-0 จากนั้นนาทีที่ 29 ครับอีก 7 นาทีต่อมากันตินันคนเดิมนะครับบวกประตูที่ 2 ให้ไทยขยับนำ 2-0 ครับ ครึ่งหลังมาเลเซียพยายามโหมบุกอย่างหนักนะครับนาทีที่ 81 โมเมดเซียเอียอับดุลครับยิงให้มาเลเซียไล่มา 1-2 จากนั้นทีมเสือเหลืองก็บุกหนักครับแต่ว่าทำประตูเพิ่มไม่ได้จบเกมทีมชาติไทยเอาชนะไป 2-1 แบบสนุกนะครับ คว้าแชมป์สมัยที่ 17 ไปครองครับ ข้ามฟากไปดูการแข่งขันฟุตซอลชายรอบชิงชนะเลิศกันบ้างครับแข่งกันที่ม.ราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ แข่งกันเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาครับรอบชิงชนะเลิศครับทีมไทยลงสนามพบกับคู่ปรับสำคัญก็คือเวียดนามที่เคยเอาชนะไทยมาแล้ว 2-1 ในรอบแรกนะครับ การเจอกันครั้งนี้ครับทีมไทยวางแผนแก้เกมมาเป็นอย่างดีครับรวมถึงได้เสียงเชียร์จากแฟนกีฬาชาวอุบลที่เข้ามาชมเกมในสนามอย่างหนาแน่นเลยนะครับ ครึ่งแรกครับไทยนำก่อนครับนาทีที่ 18 จากอมรินทร์เอกาพันธ์ครับจากนั้นเวียดนามพยายามจะตีเสมอครับแต่ทำไม่ได้จบครึ่งแรกไทยนำ 1-0 ครับ ครึ่งหลังทีมฟุตซอลไทยแรงดีไม่มีตกครับ ไล่บุกกดดันเวียดนามอย่างหนักก่อนจะมาได้อีก 4 ประตูจากณชพลแตงพลอยนาทีที่ 28 ครับ อมรินทร์เอกาพันธ์นาทีที่ 32 นะครับ จากนั้นเป็นเจริญแซ่นานะครับนาทีที่ 36 และก็ศิษกะพรามอนงครับนาทีที่ 39 นะครับ โดยทางฝั่งเวียดนามครับตีไข่แตกได้ประตูเดียวจากฟาร์มทันชอนครับนาทีที่ 35 จบเกมครับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนาม 5-1 ได้เหรียญทองไปครองได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเหรียญเงินเป็นเวียดนามและเหรียญทองแดงมาเลเซียนะครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ